สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามเฉินเจินรีวิวทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาชมรถกระบะเจ้าตลาดอย่าง Toyota Revo นั่นเอง โดยในคลิปนี้เราจะมาดูรุ่น Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ J Plus ถือว่าเป็นรถแคปยกสูงรุ่นเริ่มต้นเลยครับสำหรับผู้ใช้งานที่สนใจอยากได้รถยกสูงไว้ใช้ในตอนน้ำท่วม ลุยได้เยอะกว่าตัวเตี้ยหน่อย บอดี้ดูหรูหรากว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ก็ต้องจ่ายแพงกว่าหน่อยครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัวเตี้ยจะไม่สวยเลยนะครับสำหรับตัวเตี้ยก็ได้มาซิ่งไปอีกแบบครับสำหรับตัวแคปยกสูงตัวเริ่มต้นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวเครื่องยนต์ที่ได้ก็ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนั่นเอง ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาทีครับสำหรับรุ่นยกสูงถ้าเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร จะได้เครื่องรหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี High ซึ่งมีแรงบิดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนั่นเองครับ จะไม่มีตัว สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรเลยครับ มีเฉพาะในตัวเตี้ยเท่านั้น เรามาดูออปชั่นภายในกันบ้างครับ พวงมาลัยได้เป็นแบบยูรีเทนธรรมดา ไม่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง จอ เอ็ม ไอ ดี และปุ่มรับสายโทรศัพท์มาเลยครับ สามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง สูงต่ำและเข้าออก และแน่นอนว่าเรือนไมล์ไม่มีจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี จะเป็นเรือนไมล์แบบมาตรฐานครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติและระบบป้องกันการหนีบฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น กุญแจเป็นแบบรีโมทจากในคีย์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกแบบ speed auto lock ครับ การปัดน้ำฝนเป็นแบบธรรมดาปรับได้ สาม จังหวะ วิทยุเครื่องเสียงใส่แผ่น ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธทั้งการเล่นเพลงและโทรศัพท์ ส่วนลำโพงมีมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยครับ และช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นั้นมีมาให้ สอง ช่องกันเลยทีเดียวสำหรับตัวยกสูงเกรด J พัท รวมถึงมีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยครับ และที่เก็บของตรงกลางเป็นแบบมีฝาปิดด้วย ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ ช่องเก็บของบนคอนโซลหน้าด้านบนเป็นแบบเก็บของธรรมดาครับ ไม่ได้เป็นคูบ็อก มีมือจับมาให้ สาม ตำแหน่งครับสำหรับการตกแต่งภายในห้องโดยสารนั้นเน้นตกแต่งแบบเรียบง่าย เป็นวัสดุโทนสีดำ ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างประตู คอนโซลหน้า และอื่นๆอีกมากมายครับ มีการบุผ้าบริเวณแผงข้างประตูทั้งสองฝั่ง กระจกแต่งหน้าพร้อมฝาปิดมีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ มีไฟส่องสว่างห้องโดยสาร ไฟส่องแผนที่และที่เก็บแว่นตา เบาะคู่หน้าเป็นแบบผ้าปรับแมนนวล โดยฝั่งผู้ขับขี่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ครับ มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้เป็นมาตรฐาน ปุ่มปรับแอร์เป็นแบบธรรมดา สำหรับระบบความปลอดภัยนั้นมีระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี โครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง และมีถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กมาให้ สาม ตำแหน่ง คือด้านหน้าผู้โดยสารและผู้ขับขี่ข้างละ หนึ่ง ตำแหน่ง และใต้เข่าคนขับอีก หนึ่ง ตำแหน่งครับ เรามาดูภายนอกกันบ้างครับ เริ่มจากไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนหลอดไส้ธรรมดา มีไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่มุมด้านหน้าภายในโคมเดียวกัน มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นพื้นฐานและแถบโครเมียมตกแต่งไฟตัดหมอกด้วยครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับ ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นแบบโครเมียมครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยวที่ตัวโคมเลยครับ มือเปิดประตูด้านนอกและมือเปิดกระบะท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ มีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี มาให้บริเวณกระบะท้าย บันไดข้างสีดำ สำหรับล้อนั้นจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด รัดด้วยยาง สองหกห้าทับหกห้า และล้ออะไหล่ได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบเจ็ด ขนาดยางเท่ากันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Revo prerunner Smart Cab สองจุดสี่ J Plus เกียร์ธรรมดาคันนี้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสอบถามศูนย์บริการ Toyota ใกล้บ้านท่านได้เลยครับ แต่ถ้าช่วงนี้แนะนำให้รอชมใหม่ก่อนดีกว่าครับ เพราะใกล้เปิดตัวกันแล้ว ซื้อช่วงปัจจุบันช่วงนี้ก็อาจจะมีส่วนลดเยอะโปรโมชั่นมากมาย ก็หาเลือกที่สบายใจท่านตามความสะดวกได้เลยครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดคอมเมนต์ไว้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปกัน หรือผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรับชมมาจนถึงขนาดนี้แล้ว ต้องกดติดตามแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ